ที่ในทันอยู่แล้วเพราะว่า
ร้องได้ร้องได้แน่
หน้าตาน่าจะแบบเป็น generation แบบยุค เก้าสิบ
แกแกว่าพวกเขาแก่เหรอหรือ
อ่า
ๆเปล่า
ยังไง
ไม่
เปล่าเปล่าเปล่า
ทุกคนอยู่ในวัยกลางคน
อ๋อแต่ เก้าสิบ นี่ก็ เก้าสิบ ค่ะทุกคน เก้าสิบ เหมือนกันนะคะ
เฮ้มา เฮ้
เอ๊ะ
เฮ้
One two three มา เฮ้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 
เฮ้ย
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดทู แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู
อีสาน
สัญญามันก็แค่แบบที่มันจริงจริงเธอรักจริงนะเออ หนูไม่อยากรักเธอ
จินตลา
ตาย
ที่ตัวเบเบ้ที่ตัวลาลาลาที่ตัวเบเบ้ที่ตัวลาลาลาที่ตัวเบเบ้ที่ตัวลาลาลาที่ตัวเบเบ้ แคทริยาบาลสีค่ะ
เอออังกฤษอังกฤษ เฮ้ยโอ้โห
เอ้โอ้โอ้กับเออ ฮักพี่บุษนังโบลงหลอกหักเจ้าก็ระวังบอกยิงบอกกอกหักนางเอื้อมอะไร
ว่าไง
ยังน้ำไม่เจียวน้ำอยากคงเกี่ยวคนหลายใจ ที่ป่าดาพี่ก็มีพืชอ่ะ น้องอยากจะได้หัวใจ คิดจูเบเบ้คิดจู ลาลาลา คิดจูเบเบ้ คิดจูลาลาลาคิดจูเบเบ้คิดจูลาลาลาคิดจูเบเบ้
ขอเชิญนักตีเลียครับผม
คนแรงไปเรื่อยนี่เป็นคนพูดความจริงเป็นคนขี่ห้องเป็นคนรักเดียวใจเดียวทำไม่ใช่เป็นเสื้อคดีทำไม่ใช่เป็นผีเสื้อ
พี่ไม่ต้องมาอ้างลิงอ้างเสื้อแล้วก็ไม่ต้องมาอ้างเสื้ออ้างลิงถ้ารักกันจริงกันแล้วให้มันชัดๆนะพี่
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอ้าวอยู่ นี่แล้วนะฟ้าขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอชู แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าฟ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอชู รักจริงๆบอกนะไม่เคยจะลอกจะลวงใครรักจริงๆบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงๆบอกนะไม่เคยจะลอกจะลวงใครรักจริงๆบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงๆบอกนะไม่เคยจะลอกจะลวงใครรักจริงๆบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงๆบอกนะไม่เคยจะลอกจะลวงใครรักจริงๆบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกล
ที่ตัวเบเบ้ที่ตัวลาลาลา
ที่จูเบเบ้ที่จูลาลาลาที่โฮเบเบ้ที่โฮลาลาลาที่โฮเบเบ้ แม่จ้าฉันมาแล้วจ้าก็อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแม่จ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอชู แม่จ้าฉันมาแล้วจ้าก็อยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆอาละวาแม่จ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอชู
ถ้าอ่า
ปกติแล้วเพลงเนี้ย
อะไรนะ
มันต้องผู้ชายร้องเป็นพี่เบิร์ด
ทำไมอ่ะ
แล้วฉันน่ะต้องเป็นทุกภาค
เธอทำไม่ได้หรอก inner เธอไม่ถึง
ทานทานโทษคุณจะบอกว่า inner มึงเป็นนัทมีเรียเหรอ
เป็นคนใต้ไง นี่ก็คนเหนือ
คนเหนือ
อีสาน
อีสาน
อีสานนี่คือมาจากหน้าหักหักด้วย ไม่ไม่ไม่
มันจะหักได้ไงก็ทำมาแล้ว
คนอีสานไม่ได้หน้าหักเพราะว่าที่ฉันเป็นคนหน้าอีสานฉันเบ้าหน้าดีมาก มันอยู่ที่คน
อยากให้เป็นคนอื่นบอกเราดู บางทีเราไม่ควรบอกตัวเอง
แม่บอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่รักตัวเองแล้ว
ใช่
ไม่เชื่อตัวเองแล้วใครจะมาเชื่อเรา
ใช่ มัน
ไม่แต่ต่างกับนี่มาก
ทำไมจ๊ะ
แม่บอกว่าทำดีได้ชาติหน้า แต่ถ้าทำหน้าเราจะได้ชาตินี้นะคะ
แต่ถ้าเป็นพี่ก้องพี่ก้องจะบอกว่า
บอกว่า
เรื่องศัลยกรรมเป็นเรื่องห่างไกลจากตัว เพราะอยู่บนหน้าล้วนๆเลย ทานโทษทานโทษเออมองด้านข้างหลายๆคนอาจจะไม่เห็นมุมเดียวกับผมนะครับ
ทำไม
ทานโทษอันนี้จมูกหรือสันเขื่อนเอ่ย
กูเอาไว้
เวลาบ้านน้ำกูท่วมเนี่ยกูจะได้แกะ
อ๋อ
ติดเพื่อน
แบบ สร้างฝายเอาไว้กันน้ำอ๋อโอเค
ใช่
ทำตาม
อ่า
นะฮะ
เออ
ใจหมวกที่มันกัดเก่งจริงเลยวันนี้
ใช่ ก็มัน ก็อย่างว่าเนาะ
ทำไม
อะไรเอ่ยกัดเก่งๆหมาค่ะ
ยุงแน่ๆเลย อ้าวเฮ้ย มีเสียงมีเสียงเอฟเฟกต์ให้กูด้วยเออตรงนี้ อ่ะเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของ
ไม่ได้เดินอะไรเลยกูก็อยู่เวทีเนี่ย
เขานั่งกันอยู่เฉย
กูหมายถึงร้องเพลงมาเออถึงช่วงท้ายๆแล้วพูดจาไม่ไพเราะเลยอ่ะอยู่กับพวกเธออ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่าถ้าถ้ามีอะไรหยาบคายก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ
เออไม่ทันแล้วล่ะตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นงานเลย
เดี๋ยวสักครู่หลังจากเรานะฮะก็จะเป็น
ทำไมครับ
ผู้ดีละเขาก็จะแบบเป็นผู้ดีผู้ดีละ
เป็นผู้ดีเพลงเขาอะไรนะเพลงเขานะเพลงใหม่ล่าสุด
ขอโทษที่เอาแต่ใจไม่ใช่เวลามาง้องอกัน
เฮ้
เฮ้ขอ เอาแต่ใจไม่ใช่เวลามาสานสัมพันธ์ใช่ไหม เอาไม่ใช่เหรอ
โอ๊ย วันหลังไม่เป็นยังไม่ต้องยังไม่ต้องยังไม่ต้อง
ไม่ต้องอย่าแบบ
ก็ก็ซ้อมมาท่อนเดียวเนาะ
เขามีอีกหลายเพลงมากที่ดังแต่นี่เคยร้องแล้วเพลง
ใช่
เพลงอะไร
เพลงอะไร
ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจาง
แล้วเดินผ่านหน้าฉันทำไมก่อน
เดี๋ยว แล้วเราแบลทำไม
มึงมันเป็นเพลงมันเป็นเพลงที่ดีงามมันเป็นเพลงแบบอร่อยเหมาะกับหน้าฉันอย่างเงี้ย
ฮะ ใช่ เออ เออหมายถึงหน้าเราว่าลอย
ก็คือไม่มีใครรู้ ใช่ไหม
ไม่มีใครรู้ว่าหน้าฉันจริงๆฉันเป็นยังไง
แต่เราชอบเพลงนี้
เพลงอะไร
ใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ เจ็บที่ยังรักเธอข้างเดียวอยู่ร่ำไป
อ่ะหมดเวลา
เฮ้
airtime แล้วค่ะให้คนอื่นร้องบ้าง
เฮ้ แต่เราชอบเพลงนี้
อ่ะ
เธอจะมันดันนั้นดันนั้นดัน
มึง เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรปากเป็นปากเป็นอะไรอ่ะ
อันนั้นนั้นใจมันง่ายๆอ่ะใช่ไหมเพลงเพลงเพลง
อันนั้นเพลงเพียงมานั้นค่ะ
อันนั้นมันคนละเพลง ไอ้บ้าอันนี้คนมาเป็นผลิตโชค
อ๋อ อ๋อขอโทษครับ
เป็นเป็นมานาน
ทานโทษนะคะกดแล้วกดเบียร์เฟี้ยงขึ้นมาได้เลยค่ะ
ขอโทษครับถ้าถ้าถ้าเฟี้ยงมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหน้าพี่ก้องรับเพราะว่า
พี่ก้องชอบเพลงอะไร
เออพี่ก้องชอบเพลงอะไร
มันยังไม่พร้อมที่จะรัก
เฮ้
โอ๊ยโอ๊ย
ยังไม่พร้อมจะรักใครยังไม่พร้อมจะร้องเลย
ฉันบอกพี่เพชรไม่ต้องมาแล้ว
กูร้องทำไมอ่ะ
เออ อ่ะ
อ่ะดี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 
ครับผม
ถือว่าได้มีโอกาส airtime ของตัวเองแล้วนะคะใครสนใจก็ติดตามพวกเราได้
ครับผม
นะคะฝากเนื้อฝากตัวฝากใจด้วยนะคะเพลงสุดท้ายที่จะอยู่ด้วยกันในคืนนี้แล้วนะคะซึ่งหนูก็ถอดรองเท้าเรียบร้อยแล้วคิดว่า
ครับผม ครับ